Mind&Nat
อัตตาเอ
อาจารย์เอ๋
อัตตาเอสวัสดีจ้าสวัสดีชายเกิลเธอมาทำอะไรบ้านบันนี่เนี่ยวันนี้ฮึ
อามาตาเอ๋เธอไง
โอ้ตายแล้วชายเกิลเธอจะมากวนบันนี่ทุกวันไม่ได้นะการที่เธอจะมากวนบันนี่แบบนี้เนี่ยเธอไม่รู้เหรอว่าฉันต้องการที่จะพักผ่อนอืมช่วงวันหยุดบ้างนะ
เธอก็พักผ่อนเต็มที่แล้วนี่ตอนกลางคืนนะเธอก็นอนหลับเต็มที่
อะเดแต่บันนี่อยากนอนอีกกับชายเกิลเธอจะมาป่วนเปลี่ยนป้วนเปี้ยนบันนี่ตลอดไม่ได้นะบันนี่ไม่ชอบใจเลยจริงๆเชียวนี่แน่นี่แน่
อ่าอ่าอ่า ฉันรู้นะว่าเธอก็ต้องอยากออกไปข้างนอกบ้างแหละ
โอ้ดีเลยชายเกิลว่าแต่จะไปชวนบันนี่ไปไหนเหรอวันนี้เนี่ย
ไม่มีจุดหมายปลายทางนะแค่จะไปเดิน
ไม่มีจุดหมายได้ยังไงแล้วจะมาชวนคนอื่นออกไปข้างนอกทำไมเนี่ยฉันก็อยู่บ้านเฉยๆไม่ดีกว่าเหรอ
โอ๊ยไปเดินเล่นไงบันนี่เดินออกออกไปเดินเล่นมั่งนั่งอยู่แต่ที่บ้านระวังเธอเป็นโรคเส้นประสาทกดทับนะบันนี่เธอไม่ขยับเขยื้อนไปไหนน่ะ
มันหมายถึงอะไรเนี่ยเส้นประกาศกดทับเส้นประกาศข่าวประกาศเอ๊ะเหมือนข่าวที่ ที่ที่เป็นสำนักข่าวก็ประกาศหรือเปล่าเส้นประกาศกดทับ
อ่ะเอาฉันหมายถึงเส้นประสาทน่ะอารมณ์แบบว่าเธอนอนอยู่เฉยๆตลอดเวลาไม่ขยับเขยื้อนเลยน่ะ
เอ้ยตายแล้วนอนเฉยๆไม่ขยับเขยื้อนงั้นก็คนก็นอนหลับสิ
เอ้ยถ้าเธอนอนเยอะกว่านี้น่ะเออเธออาจจะเดินไม่ได้เลยก็ได้นะ
โอ๊ยตายแล้วอย่างนี้ไม่ได้นะบัดดี้ต้องขยับเขยื้อนบ้างแล้วเติบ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 ขยับแบบนี้ได้ไหมชายเกิลเติบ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 พอ
เออ ได้ได้ได้งั้นไป
วันหนึ่งแค่นี้พอปะไปกลับบ้าน
เอา อ่ะ
อ่าไม่ได้เหรอ
ไปออกไปข้างนอกกันดีกว่าบันนี่
โอ้งั้นเราไปวิ่งกันดีกว่าสักรอบสองรอบไหมให้มันเส้นได้ยืดบ้างอ่ะชายเกิลจะได้แบบรู้สึกกระปรี้กระเปร่าโอเคเปล่า
ถูกต้องเลยงั้นไปกันเล
อ่ะไป วิ่งอย่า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 บัดดี้ไม่เป็นเส้นประกาศกดทับแล้ว
ย ยายายา เอ่อเส้นประสาทนะไม่ใช่เส้นประกาศ
อ่ะเหรอ วิ่งมานานก็เริ่มเหนื่อยแล้วนะชายเกิลฉันว่าเราควรที่จะหยุดพักแถวนี้ดื่มน้ำดื่มท่าปัสสาวะสักหน่อยดีไหมดื่มน้ำปัสสาวะนิดนึงเอาไหม
เออบันนี่ถ้าเธอดื่มน้ำปัสสาวะมันก็จะไม่ค่อยดีนะมันรสชาติมันคงแปลกๆน่ะ
โอ้ตายแล้วรสชาติแปลกๆเอ้ยไม่ใช่บันนี่ไม่ได้หมายถึงว่าดื่มน้ำฉี่หมายถึงว่าเราไปดื่มน้ำแล้วก็ไปปัสสาวะ
อ่ะเธอก็เว้นหน่อยสิดื่มน้ำปัสสาวะมันก็เป็นการดื่มน้ำฉี่อะส
โอ้ตายแล้วโอ้ฮะอือ
ิ
โอ้ยโอเคเดี๋ยวหาอะไรดื่มจากนี้ดีกว่า
เอะว่าแต่จะไป
ร้านนี้ลิโก้ไวน์โอ้ร้านนี้ร้านแอลกอฮอล์ไม่เอาไม่เอา
ร้านไหนดี อันนี้มันเป็น แอลกอฮอล์ไม่เหมาะกับเด็ก
ว้ายไอ้ตกใจหมดเลยตัวอะไรไม่รู้อยู่เต็มเลยชายเกิล
อะไร โอ้โอ้โอ้ตายเออเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรน่ะ เอ้ยนั่นนั่นนั่นมีด็อกเตอร์อยู่ด้วยตรงนั้น
เฮ้ยด็อกเตอร์ก็อยู่เฮ้ย
อืม ทุกคนฟังฉันให้ดีๆนะ เนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นช่วงที่เลวร้ายมากๆเลยเพราะว่าบันนี่กับชายเกิลเนี่ยสามารถที่จะจัดการพวกเจ้าได้ทีละตัวทีละตัวเกือบทุกตัวเลยทุกครั้งไป ฉันก็เลยคิดว่าวันนี้เนี่ยเราที่จะทำ การร่วมพลังกันระหว่างเจ้าซานิก เจ้าเช็ค เจ้า Creeper เจ้าซูเปอร์มาริโอ และเจ้าซัมบี้ เข้าใจไหมทุกคน อ่า ถ้าทุกคนเข้าใจเนี่ย ขอให้ทุกคนอยู่ในความสงบแล้วก็รอฟังคำสั่งจากฉัน ฉันเนี่ยจะส่งพวกเธอเนี่ยต้องรวมพลังกันนะ ไปจัดการเจ้า ชายเกิลและเจ้าบันนี่ เข้าใจไหม ทราบ ทุกคนทราบ อืม ถ้าทราบแล้วก็แยกย้ายกันได้ ไป ว้าย อะไรเนี่ย
เฮ้ยชายเกิล
เฮ้ยบันนี่
อะไรนะเมื่อกี้มันจัดการด็อกเตอร์ไปเลยนะ
ใช่อะดิบันนี่มันมันมันจะมาหาเราไหมอะ
นั่นน่ะสิเนี่ยมัน อุ้ยมันเดินป้วนเปี้ยนเต็มเลยชายเกิลดูสิพวกนี้นะ
เฮ้ยเฮ้ย
ว้าวว้าว เฮ้ยถ้ามันเจอพวกเรามันต้องจัดการเราแน่เลยฉันว่าเรารีบหนีกันก่อนเถอะเร็ว
ไปเถอะบันนี่รีบวิ่ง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 
เมื่อกี้ก็เพิ่งวิ่งมาเหนื่อย
โอ้ฉันรู้สึกเสียงเสียงก้า
นี่ต้อง ว้าวว้าวอะไรนะเจ้าซอมบี
ยว้าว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 
้ ในที่สุดมันก็เจอเราแล้ว
เจ้า บันนี่ฉันว่าเรารีบกลับบ้านกันดีกว่าน่าจะปลอดภัยนะบ้านคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด
ไป จริงด้วยชายเกิลฉันว่าเราต้องอยู่แต่ในบ้านห้ามออกไปข้างนอกนะเพราะว่าด็อกเตอร์ มีแผนการที่จะจัดการพวกเรานะนี่ให้ตายเถอะบัดดี้ละคนลูกคนพองคนสู้ไปหมดเลยเลยเลยใช่กู
เออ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 
เฮ้ยพวกมันดักรอเราที่หน้าบ้านนะทำไงดีนะ
เฮ้ยนั่นน่ะสิบันนี่เออโอ้ฉันว่าเราเข้าบ้านไม่ได้แล้วแน่ๆเลยนะ
ไอ้ ยายายแล้วต้องทำยังไงดีเนี่ยโอ้โหโอ้ยโอ้ย
ว้ายโอ้โอ้
เฮ้ยเจ้าซานิกเดินมาหาเราแล้วชายเกิล
เฮ้ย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 บันนี่มันเห็นเราแล้วหรือเปล่า
มันเห็นเราแล้วแน่เลย
มันเห็นเราแล้วมันเห็นเราแล้ว
ว้ายว้ายชายเกิลเธอจะโดนจัดการเรานะโอ้โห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 บัดดี้
อ้า ยยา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 ยโอ้ ว้ายฉันก็โดนตามฉันก็โดนตามฉันก็โดนตาม
บัดดี้ก็โดนตามบัดดี้ก็โดนตาม
เฮ้ยเฮ้ย ตายแล้วตายแล้วฉันก็เข้าช่องผิดเข้าช่องผิดชีวิตเปลี่ยนเอ๊ะเฮ้ย
ว้ายบัดดี้โดนเจ้าซาบีละลายชายเกิล
เฮ้ยบันนี่เธอเข้ามาในนี้ฉันฉันฉันเข้า ช่องผิดแต่ว่าช่องนี้แหละมันช่องที่ปลอดภัยพวกมันไม่รู้
นี่นี่บัดดี้เข้าตรงนี้ชายเกิลปั๊บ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 
เร็วเร็วเร็วนี่ไงมันเข้าไม่ได้มันเข้าไม่ได้
ชึบชึบ นี่ไงชายเกิล เอ้ยบัดดี้เข้ามาในนี่ซอกซากซอกธรรมชาติเย้
เย
แล้วเราจะเข้าบ้านยังไงอ่ะเราหลอกล่อมันออกมาได้แล้วชายเกิลขึ้นไปบนข้างบนดีกว่า
้ ปึ๊บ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 
โอเคตอนนี้เรารอดแล้ว
เฮ้ ตอนนี้มันอยู่ไหนกันแล้วน่ะ
พวกมันกระจายตัวกันเพื่อที่จะตามหาเราแน่เลยดูสิเจ้าซานิกอยู่ตรงนู้นน่ะ
จริงด้วยน่ะ
และตัวอื่นๆอยู่ไหนเนี่ยบันนี่ต้องรู้ให้หมดว่าอยู่ไหนบ้าง ชายเกิลเธอเห็นบ้างปะ
เฮ้ยนี่ไงเจ้าซัมบีอยู่ตรงนี้เจ้าโซนิกอยู่ทางนู้น ปึ๊บเฮ้ยจะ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 
เอ้ยมันกระโดด
ว้ายบัดดี้ระวัง
นี่แน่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 
เออเออ
ยายมันติดฉันก็ตีแล้วช่วยตีช่วยตี
นี่นี่ฉันยิงเองฉันยิงให้
ตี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 
นี่แน
ว้าวว้าวว้าวเออดีมากชายเกิลจัดการมันอืม
เฮ้ย เฮ้ย
นี่เนี่ย
เย้ย
ฮ่า
ปกติมาตัวเดียวเออเราก็ยังพอจัดการได้แต่อันนี้มาตั้งห้าตัวแน่
ใช่ชายเกิลฮ่าสมน้ำหน้ายิงมันชายเกิลยิงมันช่วยช่วยยิงช่วยยิง
ชายก็ว่าชายก็ยิงลูกดอกยาสลบดีกว่าดูสิว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า
นี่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  อู้อู้ชายเกิลข้างหลังเธอน่ะ
ข้างหลังฉันมีอะไร เออ โอ้บันนี่ เย้
วายบันนี่บันนี่ก็ก็โดดด้วยชายเกิล วาย
เออ
มันมาตอนไหนเนี่ย
เออ มันผนวกกำลังกันแบบนี้เราจะทำยังไงกันดีล่ะ
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยเจ้าพวกนี้นี่เลี้ยงไม่เชื่องจริงๆเลย แล้วไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย พูดยังไม่ทันจบเลย เอ๊ะหรือว่าเราพูดจบแล้วเมื่อกี้ให้แยกย้ายนะ ให้ตายเถอะเจ้าพวกนี้นี่ อืม กลับมาเมื่อไหร่จะทำโทษให้อย่างหนักเลยให้ตายสิ โอ้ยเข้าไปรอข้างในตึกดีกว่า
ให้ชายเกิลพวกเขาไปไหนกันหมดแล้วน่ะ
นั่นน่ะสิเมื่อกี้เขาจัดการเราแล้วก็หายไปเลยน่ะ
โอ้ดีมากเลยชายเกิลแต่ฉันว่าเราคงอยู่แบบนี้ได้อีกไม่นานเดี๋ยวเขาก็คงกลับมาอีกแน่เลยเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วในเมื่อเราต่อต้านไม่ได้เราต้องเข้าร่วมใช่ไหมชายเกิล
เอ้ยจริงสิถ้าเราต่อต้านไม่ได้เราก็ต้องเข้าร่วมเพราะฉะนั้นเราก็ไปเป็นพวกด็อกเตอร์เอ้ยเอ๊ะ
ไม่ใช่เราจะไม่เป็นพวกด็อกเตอร์แต่เราจะเป็นพวกเดียวกับเขา
เฮ้ย ทำยังไงดีน่ะ
อ่ะงั้นเราต้องดีลเราต้องมีวิธีการที่จะพูดคุยเราต้องปรึกษาหารือกันหลังจากนั้นเนี่ยเราต้องดูว่าเขาอยากได้อะไรและเราก็ชวนเขามาเป็นพรรคพวกเดียวกับเราหรือไม่เราก็ไปเป็นพรรคพวกเดียวกับเขา
ก็คือเป็นพวกเดียวกับด็อกเตอร์
อ่ะไม่เป็นพวกเดียวกับเจ้าพวกนั้นน่ะ
<laughs>
เฮ้ยแผนการนี้ดีบันนี่ว่า
เฮ้ยมัน work
work เราจะไม่ใช้ความรุนแรงแต่เราจะเอาความรุนแรงเนี่ยส่งกลับไปให้ด็อกเตอร์ <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวไปหาลือคุยกันก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวบันนี่ขอไปไปนัดเจอไปนัดเจอ
ฮ่าฮ่าฮ่า
นี่ชายเกิล ตั้งเถียงแป๊บบันนี่ไปรวมตัวพวกนั้นมาหมดแล้วแหละบันนี่ทำการดีลกับพวกเขาไปที่เรียบร้อยแล้วนี่อืมนี่ทุกคน วันนี้นี่ที่บันนี่ไปเรียกทุกคนเนี่ยมารวมตัวกันตรงนี้นะไม่ใช่ว่าจะให้จัดการบันนี่ได้อย่างง่ายๆนะคือไม่ใช่ไม่ใช่แต่ว่าบันนี่มีข้อเสนอที่จะมายื่นให้พวกเธอน่ะไม่ทราบว่ามันสนุกตรงไหนเหรอที่มาล่าบันนี่กับชายเกิลเนี่ยมันไม่สนุกถูกต้องไหมฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าบันนี่เป็นพวกพวกนายแล้วพวกนายเนี่ยไปจัดการด็อกเตอร์กลับไปจัดการด็อกเตอร์ให้บันนี่กับชายเกิลนะบันนี่จะมีของให้อย่างงามเลยว่าแต่ไอของอย่างงามนี่เขาจะให้อะไรดีนะชายเกิลชายเกิล
เฮ้ย
ให้อะไรดีเราไม่มีอะไรให้นะให้ไก่นะไก่ไก่ไก่ลุงโอเค
เฮ้ยก็ดีนะบันนี่
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันไปด้วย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 
อ่า
เฮ้เฮ้
รับรับทราบนะ ทุกคนรู้เรื่อง ถ้ารู้เรื่องแล้วก็ฝากไปจัดการด็อกเตอร์ด้วยเลย
ลือ
เดี๋ยวตามบันนี่มันเลยมา มามามาใช้ก็มาเร็วมาเร็วเร็วให้พวกเขาตามเรามา
มามามา เออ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  ใช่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 
เร็วเร็วเร็ว ตืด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 ตามมาตามมา
ไปไปไปเร็ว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  เร็วเร็วเร็วตามมาตามมาเลย
เฮ้ยนี่พวกนายด็อกเตอร์อยู่ตรงนั้นน่ะ นี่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 ตรงนั้น
ใช่ใช่ใช่
เออเออ บันนี่กับชายเกิลเธอมาทำอะไรที่ตึกของฉันเนี่ย ฉันขอบอกไว้ก่อนนะถ้าเข้ามาในตึกเดี๋ยวฉันจะให้เจ้าพวก ทรี ดี Dex Bot จัดการเจ้าเลยนะ
เนี่ยบันนี่ไม่กลัวหรอกเพราะบันนี่ไม่ได้ต่อต้านแต่บันนี่เข้าร่วมบันที่เรียบร้อยแล้ว ทุกคนด็อกเตอร์อยู่ตรงนั้น ฝากจัดการด็อกเตอร์ด้วยเลยนะ
ใช่เลยเข้าไปได
เข้าไปได้
ว้าย
้
อะไรกันเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
อ่า
อ่าเก่งมากทุกคนเย่เย่เย่งั้นเดี๋ยวบันนี่จะพาไปเลี้ยงไก่นะอะดิ ว่าแต่ไทเกิลบันนี่ไม่มีตังค์อ่ะ
เอา เอะบันนี่แต่ว่าเราเออเราบอกเขาไปแล้วนะ
เราไม่มีตังค์เฮ้
เอ
ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์
เออเออบันนี่
ได้ข่าวว่าพวกนายไม่มีตังค์เหรอ ถ้าไม่มีตังค์อย่างนี้ก็ต้องโดนจัดการ
ยาย
ว้าย เฮ้ไม่น่าไปหลอกเขาเลย
เอาเราน่าจะคิดให้ดีก่อนนะ
คิดดีแล้วแต่ติดนิดเดียวไม่มีตังค์